เราไม่เอาเหมืองแร่ เราไม่เอาเหมืองแร่เราไม่เอาเหมืองแร่ เราไม่เอาเหมืองแร่ เราไม่เอาเหมืองแร่เราไม่เอาเหมืองแร่
การเครือข่ายก็นี่เป็นหนังสือที่อุตสาหกรรมส่งมาให้เทศมนตรีแล้วเราก็เลยเข้ามาตรงนี้แล้วนี่ก็คือทะเบียนบ้านของคุณ
ก็คือเขาเรียกไงเอานี้เดี๋ยวเอานี้ เฮ้ย500 เมตรไม่ถึง มันไม่ใช่ เดี๋ยวฮะท่านถูกไหมก็คือกรณีที่ว่าระเบิดหินไอ้ก้อนใหญ่มันไม่มีปัญหาไอ้ก้อนเล็กๆเนี่ยเท่าหัวนี่เนี่ยตายเลยนะ ฉะนั้นที่เขาไม่เอา
เราเสร็จแล้ว
น่ากลัว ผมก็บอกแล้วก้อนเล็กมันน่ากลัวที่สุด ตอนนี้สำคัญ
นี้เขายังดำเนินการทำ
คืออย่างนี้ผมเข้าใจว่าคนที่เข้ามาทำประโยชน์เนี่ยนะขณะนี้ก็มีปัญหาถูกจับคดีโน่นคดีนี่ แต่ก็ยังมีการดำเนินการต่ออันนี้ที่เป็นเรื่องที่น่าสงสัย เป็นเรื่องที่คิดว่าสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกอำนาจก็คงจะไม่เท่าไหร่ธรรมดาเมื่อเขาถูกจับไปถูกดำเนินคดีมันควรจะจบแล้วแต่มันทำไมยังไม่จบเรื่องเหล่านี้นะพี่น้องประชาชนรวมทั้งผู้ปกครองด้วยของโรงเรียนเนี่ยเขาก็สงสัย
รอบนี้นะผมไม่ทราบเลยครับเพราะว่าเขาจะทำเฉพาะเป็น
ที่ผ่านมานานแล้วใช่ไหม
ครับ ผมเนี่ย หมายถึงว่า เฉพาะหมู่6ผลกระทบตรงนี้เขาไม่มีหนังสือไปให้
คืออย่างนี้
หมู่11แล้วก็หมู่6แล้วก็รวมไปถึงเทศบาลตำบลบางไทรใหญ่ด้วย ว่ามีการร้องคัดค้าน ไม่เห็นด้วยที่
เครือข่ายกำลังออกจากโรงเรียนกันมาครับ
โอเค
ครับครับ
ของโรงเรียนจุฬาภรณ์
ใช่ใช่ฮะ
สำคัญมาก
ครับ
เรื่องนี้น่าจะเกิดมาตั้งแต่ปี 58 59 นะคะแต่ว่าประธานเนี่ยมาเป็นประธานตอนปี 63 แล้วคราวนี้ มีหนังสือส่งมาจากผู้ปกครองค่ะที่เขาดำเนินการมาตั้งแต่ปีที่แล้ว นะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเราก็เลยเห็นว่าอ๋อมันเขาคิดว่าจบไปแล้วเพราะว่ามีการคัดค้านไปแล้วแต่รอบนั้นเนี่ยไม่ได้เข้าไปร่วมเพราะว่าเราไม่ได้เป็นกรรมการ คราวนี้ แต่ว่ามารอบนี้ก็คือพอได้รับเราได้รับเรื่องเราก็เลยประสานไปที่ทางโรงเรียนว่าได้รับจดหมายไหมเพราะว่า ในจดหมายเขาไม่ได้เชิญโรงเรียน แต่ว่าเราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นนะมันใช่อยู่มันไม่อยู่ใกล้ๆในพื้นที่ ตามที่เขาเขียนว่าใน500 เมตร แต่เราได้รับผลกระทบแน่นอน ก็เลยคุยกันในกรรมการเครือข่าย ว่าเราเห็นพ้องต้องกันว่าเราน่าจะร่วมกันคัดค้าน แล้วก็เลยออกมาส่งข้อมูลให้กับผู้ปกครองว่า เราจะทำการคัดค้านเนี่ยมีผู้ปกครองคนไหนเห็นด้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้รวบรวมชื่อประมาณได้ประมาณ300กว่า จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะก็เลยทำรู้ว่านายแพทย์ประสงค์จะมา วันนี้มารับร้องเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน เราก็เลยว่าเราจะอาศัยโอกาสนี้เนี่ย มายื่นจดหมายคัดค้านในฐานะที่เราก็อยู่ในพื้นที่ แล้วก็เด็กที่จุฬาภรณ์เนี่ยเป็นเด็กนักเรียนทุนนะคะของโรงเรียนจุฬาภรณ์มาจาก7จังหวัดนะคะแล้วก็อยู่ที่นี่เนี่ยเป็นโรงเรียนกินนอนนะคะ24 ชั่วโมงที่เราอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็แต่เราก็มองผลกระทบ ระยะยาวกับโรงเด็กที่จะอยู่ต่อไปบุคลากรแล้วก็ชาวบ้านนะคะที่อยู่ตรงนี้เพราะว่า เราก็เห็นเยอะแยะเนาะคือพอเปิดเหมืองเปิดได้ก็จริงแต่สุดท้ายอ่ะเขาก็ต้องปิด เพราะมันผลกระทบจริงๆซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้น เราก็สู้ค่ะสู้ตามกระบวนการของเราเราไม่ได้ไปขัดขวางการทำงานของเขาที่เขาจะทำเขาก็มีหน้าที่ยื่นขอสัมปทานเราก็มีหน้าที่คัดค้านตามความเห็นของเรา แล้วก็แบบผู้ปกครองอ่ะ เราไม่ได้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือจะเป็นอะไรเป็นผู้ปกครองที่ บางคนก็ถามว่าเอ้าลูกอยู่แค่นี้เองอ่ะทำไมไม่ดูหมดแต่ว่าเราได้รับการคัดเลือกมาจาก ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองเนาะ
รถเนี่ยคือขณะที่เราเตรียมตัวกันอยู่ที่โรงเรียนเพื่อที่จะมาพบกับ ท่านนายแพทย์ประสงค์นะครับ จะมีกลุ่มหนึ่งเราไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ตามถ่ายรูปของผู้ปกครองรถของผู้ปกครองที่เข้าไปรวมตัวขณะนั้นนะครับซึ่งเราไม่ทราบจริงๆว่าเป็นของ ผู้ประกอบการที่จะขอ สัมปทานขอประทานบัตรหรือไม่นะครับ มีพฤติการอาจจะมาข่มขู่ให้กลุ่มเครือข่ายผู้ปกครองเนี่ย กลัวนะครับ ครับผม